หลายๆคนอาจจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องแม่ผัวทั้งดีทั้งร้าย อันนี้จะเราจะมาเล่าประสบการณ์ของเราเองเกี่ยวกับเรื่องแม่ผัวของเรานะ มาฟังกันว่าแม่ผัวของเราเป็นยังไง สวัสดีเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้ว วันนี้กำลังทำงานอยู่ ให้ตัวเองทำงานให้ตัวเองกำลังจะทำเอ่อ การฝีมือให้ช่องหนึ่งว่าจะทำกระเป๋า กระเป๋าแบบนี้กระเป๋าแปะ อันนี้เป็นกระเป๋าตัวอย่าง สร้างแบบเองอะไรเองนะ แล้วก็เอ่อ จะทำเป็นผ้าข้างในนี่เป็นสีแดง แล้วก็ข้างนอกจะเป็น ลายนี้เป็นลายหัวกะโหลกชอบมากเลย <laughs> ชอบลายกะโหลก แล้วก็เอาเอาผ้าไปซักเพื่อว่าเอ่อจะให้สารเคมีมันออกไป นะ มันจะได้พอเวลาเราใช้ไปแล้วเราจะไปซักเนี่ยมันจะได้มันจะได้อยู่ตัวใช่ไหมได้คงตัว แล้ววันนี้อยากจะมาคุยเรื่องอะไรรู้ไหมอยากจะคุยเกี่ยวกับเรื่องพ่อผัวแม่ผัว ทุกคนก็ต้องมีเอ่อพ่อผัวแม่ผัวใช่ไหมแต่บางคนน่ะ แม่ผัวบางคนนะเขาก็หวงลูกเขามากเลยนะ แบบถ้าได้แม่ผัวเขาเข้าใจเราดีนะ ก็โอเคนะ แต่บางคนน่ะเขาอาจจะมีอคติกับคนต่างชาติอยู่ มันทำให้ชีวิตอยู่ยากขึ้นนะ จะบอกให้ บางคนหลายคนอาจจะได้เจอเอ่อประสบการณ์แบบนี้ อย่างของเรานี่ประสบการณ์มันก็บอกไม่ถูกนะ คือตั้งแต่แรกแล้วเราดีอย่างที่สาสามีเราเป็นคน แบบว่าอย่าเขาไปห้ามแม่เขาเลยนะ ห้ามถามห้ามอะไรทั้งสิ้น ไม่ไม่ว่าเรื่องอะไร จะมายังไงชีวิตยังไง ไม่ต้องไปถาม ไม่ต้องมาถามชีวิตของเรา เขาห้ามถาม แต่หลุดเหมือนกันแม่เขาก็หลุดเหมือนกัน แต่ว่า สามีเขาก็มองหน้า เวลาตอนเจอกันแรกๆนะเขา เขาก็อยากจะรู้เราเข้าใจแหละว่าเขาอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับของเราใช่ไหมแต่เราก็ไม่อยากบางทีเราก็ไม่อยากจะพูดอะไรเงี้ยมันมันเรื่องอะไรนะมันเรื่องของเราอะ สามีเขาก็มองหน้าแม่เขา แม่เขาก็หยุด แต่พ่อพ่อพ่อสามีนะ ใจดีมากเลยแต่แกชอบชอบยังไง ชอบ ชอบพูดซ้ำๆอ่ะ คือแกถามว่าจะกินอะไรไหมเราบอกไม่กิน แกก็เดี๋ยวพอสักห้านาที จะกินอะไรไหมบอกไม่กิน <laughs> แต่คนแกเป็นคนใจดี แต่แม่แม่ผัวนี่แบบบอกไม่ถูกนะ คือต่อหน้าสามีนี่เขาจะแบบว่าจะดีกับเรานะ แต่เขาก็ไม่ได้ร้ายอะไรนะภายหลังสามีเขาเขาก็ไม่ได้ร้ายอะไรนะ แต่เรามีความรู้สึกว่า เขาไม่ชอบเรา แต่ว่าเขาไม่กล้าแสดงออก เขาไม่กล้าแสดงออก มันก็บอกไม่ถูกนะ ขนาดเราอยู่กันมากี่ปีสามเอ่อตอนนั้นก่อนที่แกจะเสียชีวิตนะก็ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว เราก็ยังเชื่อไหมเรายังไม่สนิทกับแกเลย ไม่เคยไม่เคยโทรศัพท์ไปคุยอะไรนอก เราจะบอกสามีเราว่า เธอโทรไปคุยกับพ่อแม่เธอหรือยัง แต่เราไม่โทรไปคุย เพราะว่ามัน มันไม่มีความรู้สึกสนิทสนมอ่ะเขาก็ไม่ได้ร้ายอะไรนะ แต่เรามีความรู้สึกมันมันมีช่องว่างระหว่าง ระหว่างเขากับตัวเราอ่ะ เราก็ไม่ใช่แต่กับคนอื่นนะ แบบเพื่อนเพื่อนของพ่อแม่สามีกับกับเรานี่แบบซี้กันเลยนะแต่ตัวพ่อแม่สามีนี่ตัวแม่สามียิ่งยิ่งตัวแม่สามีเราจะอยู่ไม่ได้แม่ผัวเรากับเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะร้ายกับเรานะเขาแต่มันมีอะไรสักอย่างที่ทำให้เหมือนกับมีช่องว่างอะ มีช่องว่างระหว่างไม่ใช่ภาษาอะไรนะมันไม่เกี่ยวกับภาษาเพราะเราก็พูดได้อยู่แล้วภาษามันมันมันเหมือนกับ มันบอกไม่ถูกอะเหมือนเขาห่วงลูกนะแต่ว่าเขาก็เขาก็รู้อะจะมาห่วงลูกก็ไม่ได้ใช่ไหม นั่นแหละ มันก็ทำให้มีความรู้สึกว่ามันมันมันไม่สนิทใจเออใช่มันไม่สนิทใจถ้าคนไหนมีแม่แม่ผัวดีๆนะโอ้โห เนาะเหมือนขึ้นสวรรค์แต่ถ้าได้แม่ผัวไม่ดีก็ ก็ก็อยู่กันไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปอยู่บ้านเขาเนี่ยนะ
สมมุติว่า
บางคนอาจจะต้องไปอาศัยบ้านพ่อแม่เขาอยู่อะไรเงี้ยนะมันอาจจะทำให้เราอึดอัดใจได้อย่างของเรานี่ อยู่สบายเพราะว่าเราอยู่แค่สองคนแล้วก็เขาก็ไม่ได้มาช่วยเหลืออะไรเราเราก็อยู่ของเรากันเองได้เขาถึงไม่กล้าอะไรเงี้ยแต่เมื่อก่อนนี้ตอนเราอยู่กันใหม่ๆนะแบบตกใจมากเลยเพราะว่าธรรมดาคนที่นี่เขาเป็นคนแบบว่าเออส่วนตัวมากวันหนึ่งเรากลับมาจากที่ทำงาน เรากลับมาก่อนสามียังไม่ได้กลับ แม่สามีอยู่ในบ้านเขาเขามีกุญแจเขามีแบบกุญแจแบบว่าสำรองไว้ใช่ไหมเขามาถึงบ้านเราเขามา เขามา จิ้มมือเอาเอาเอานิ้วจิ้มในในในกระถางต้นไม้แล้วเขาก็บอกว่าโอ๊ยทำไมไม่รดน้ำต้นไม้อะไรเราก็เอ๊ะเราเป็นแบบว่าเราเราคนไม่ชอบคนจู้จี้อยู่แล้วเราก็บอกก็เธอก็รดให้ฉันสิ
สนใจทำอะไร
<laughs> แล้วเขาก็ลดให้นะเราไม่มันเราเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะหวังดีกับเราหรือเปล่าหรือเขาเหมือนกับว่าเขาจะเออยังไงอะเหมือนกับว่าจะทดลองอยากจะดูซิว่าเราเราจะอยู่กับลูกเขาได้บางทีนะมาเนี่ย บางทีเขามาเนี่ยนะเขามาจะกินกาแฟวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะมาบ้านเราเขาจะมากินกาแฟแล้วเขาจะเดินยังไงหรือเปล่าเขาจะเดินตามรูปภาพอะไรนี้เขาจะใช้นิ้วรูดไปตามขอบ
ใช้นิ้ว
ตามกรอบเอ่อรูปภาพ ไอ้เราก็มองตามเราก็เฉยๆเราก็แบบว่า จะทำอะไรก็ทำไปไม่สนใจ <laughs> บางทีก็บอกว่าบางที กระจกมันกระจกมันมัวใช่ไหมกระจกหน้าต่างมันมัวบอกเธอกระจกหน้าต่างเธอมันมัวทำไมเธอไม่ บอกก็มาล้างให้ฉันสิ <laughs> เราก็บอกมาล้างให้ฉันสิคนที่นี่ส่วนมากเขาจะไม่มีการมามาก้าวก่ายในครอบครัวของลูกนะ หรือว่าเขาเห็นเราเป็นคนต่างชาติอาจจะไม่รู้เรื่องอะไร แต่เราก็เราก็ไม่แสดงออกอะไรนะเพราะเราก็สงสารเออสามีว่าเอ้ยแม่เขาอะนะเราเข้าใจว่านั่นก็แม่เขาแล้วเราก็เป็นเมียเขาก็จะมาแบบว่าจะพูดอะไรได้ แต่ถ้าแกทำอย่างนี้กับคนกับผู้หญิง Sweden นะอยู่กันไม่ได้หรอกเขาทะเลาะกันแน่ๆเพราะว่าคน Sweden อ่ะเขาไม่ชอบให้มีการมาก้าวก่ายอะไรแบบนี้ เชื่อไหมแกเป็นคนที่รักแบบห่วงลูกมากเลยแกมีลูกชายสองคนใช่ไหมน้องชายก็ไปได้คนต่างชาติเหมือนกันแต่เป็นคนต่างชาติในยุโรป แกก็ไม่ชอบผู้หญิงคนนั้นเหมือนกันแกแบบพูดอะไรแกก็ไม่รู้เราก็เฉยๆเราไม่อยากไปยุ่งอะไรไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวเพราะว่า เออ มันเรื่องของมันเรื่องของเขาใช่ไหมเขามีปัญหาโอ๊ยน้องน้องสะใภ้ก็ไม่ใช่ย่อยๆนะน้องสะใภ้ก็โอ้โหเอาแต่ใจตัวเองเหมือนกัน เราก็ไม่อยากจะไปยุ่งอะไรตอนนั้นพอเอ่อพ่อสามีตายก็เอาแกมาอยู่บ้านแกโอ้โหแบบ เหมือนกับว่าเป็นเป็นเด็กอะเราเข้าใจตอนนี้สาสามีแกเสียชีวิตใช่ไหมแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเฮ้ย เขามาอยู่บ้านเราก็ต้องเกรงใจแล้วมั่งสินะ <coughs> ช่วงสุดท้ายในชีวิตของแกแกไม่สบายเป็นมะเร็ง แม่ผัวเราอะนะเป็นมะเร็งในปอดเสร็จแล้ว เขาก็ ต้องไปฉายแสงไปอะไรเงี้ยแต่บ้านที่แกอยู่เนี่ยเข้าไปอยู่ไกลมากเลยเพราะว่ามันไม่ค่อยมีรถไม่มีอะไรนะเราก็เลยเออสงสารตัวแม่ผัวด้วยสงสารสามีด้วยเพราะไม่งั้นเขาจะต้องรีบกลับจากทำที่ทำงานแล้วเข้าขับรถไปไปหาบ้านแม่ห่างจากบ้านเรานี่ประมาณเป็นชั่วโมงใช่ไหมเราก็บอกเอองั้นให้สาให้ให้แม่ผัวเรามาอยู่ที่นี่ดีกว่าเราก็มีห้องมีอะไรให้อยู่นะ ก็ให้เขาอยู่แล้วเราก็ลางานเราทำแทนสามีตัวเองพาไปหาหมอ
งานนั้น
ไปสาไปฉายแสงเราก็พาไปอะไรเงี้ยพอมาอยู่ได้แกมาอยู่ได้สามเดือนเชื่อไหม
แล้วก็
เหมือนกับ เหมือนกับคนที่เอาใจตัวเองอะไอ้เราก็พยายามอัดอั้นนะเราเป็นคนที่แบบว่าให้เราทำงานอะไรได้หลายอย่างทำกับข้าวอะไรเงี้ยเรานะแต่จะมาให้เอาใจแบบโอ้โออะไรอย่างงู้นไม่ได้ไม่ชอบเลยใช่ไหมมีอยู่วันหนึ่งที่แบบว่าโอ้ยเรานี่ก็แบบ เฮ้ยอย่างนี้กูไม่ไหวเลยเว้ยอะไรเงี้ย ก็วันหนึ่งกลับมาบ้านเสร็จแล้ว เราก็กลับมาเงียบๆนะเพราะว่าคิดว่าแกนอนอ่ะเราก็กลับไปพอเดินขึ้นบันไดบันไดมันก็ดังเอียดได้ยินเสียงครางขึ้นมาทันทีเลยตอนที่เราตอนที่เราอยู่ข้างล่างไม่ได้ยินเสียงครางนะแต่พอเราเดินเหยียบบันไดขึ้นไปเสียงคราง เราก็ อืมกูจะทำไงดีวะก็ เดินขึ้นไปก็ไปถามว่าเป็นอะไรไหมอะไรเงี้ยเราก็พยายามปลอบใจแต่เราเป็นคน ไม่ชอบพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมมันทำให้อัดอั้นตันใจแต่เราก็พยายามนะเราก็พยายามสามีแก สามีนี่ไม่ได้เรื่องอะไรเลยไม่มีการเอาใจแม่ไม่อะไรเลยมีแต่เราต้องทำให้เราก็กัดฟันทำนะ แต่เชื่อไหมทำอะไรให้ก็ไม่ถูกใจเราก็ไปซื้อเก้าอี้นะซื้อเก้าอี้แบบนั่งแบบสบายมาให้นั่ง เขาจะได้ดูทีวีสบายๆแล้วเราก็มาดูรายการเราที่เราจะอยากจะดูเขาก็บ่นเขาก็พูดอะไรบอกว่าดูได้ยังไงอะไรเงี้ยอืมเราก็ไม่เป็นไรเอออยากจะดูอะไรก็ดูไปข้างบนเราก็ลงมาข้างล่างข้างล่างมันก็มีทีวีใช่ไหมเสร็จแล้วสักพักหนึ่งแกเดินมาแกเดินผ่านมาห้องห้องที่เราดูทีวีนะเดินผ่านไปผ่านมาเราก็ไม่สนใจเพราะว่าเรากัดฟันทนมามาเป็นเดือนแล้ว แล้วมีอยู่แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งที่ทำให้เรากรี๊ดมากเลย กรี๊ดมากเพราะว่าอะไรเราทำกับข้าวเสร็จแล้วมาแล้วก็บ้านเราก็พวกพวกเราไม่ค่อยกินสลัดกันอยู่แล้วใช่ไหมแต่แกชอบกินสลัดแกไปบ้านแกทีไรแกจะทำสลัดไว้ถ้วยหนึ่งอะไรเงี้ยเสร็จแล้วเราก็ทำกับข้าวไม่รู้ว่าทำอะไรให้กินแล้วก็ทำสลัดให้แกใช่ไหม เสร็จแล้ว แกพูดยังไงรู้ป่ะ จะทำทำไมสลัดเนี่ย ทำกันทำแล้วก็ไม่เออจะทำทำไมสลัดเนี่ยทำแล้วก็ไม่กินกัน โหแบบตอนนั้นแบบ อัดอั้นตันใจมาเป็นเดือนแล้วทำให้ดีขนาดนี้ยังยังไม่ไม่พอใจเลยนะ เชื่อไหมตอนนั้นหน้าหนาวหนาวมากเลยแล้วเอาเสื้อใส่เสื้อผ้าไปเงี้ยแบบแล้วก็แบบ <laughs> น้ำตาไหลพรากพรากเลยนะ สามีเขาก็เห็น เขาก็เขาก็ไม่พูดอะไร แม่ผัวเขาก็เห็นว่าเราน้ำตาไหลพรากงั้นเขาก็ไม่พูดอะไรเสร็จแล้วเราก็เดินออกไปเดินออกไปแล้วแถวนี้มันมีไอ้สวนสาธารณะแบบป่าสาธารณะนะเราเดินไปเสร็จแล้วก็ไปกรี๊ดในป่า <laughs> กรี๊ดจนแบบ จนออกหมดอะ แล้วเราก็กลับ กลับมาบ้าน แล้วแกก็อยู่ได้พอสักพักหนึ่งเสร็จแล้วแกก็ กลับไปอยู่บ้านแก เพราะว่าแกเห็นว่าเราอะทนไม่ไหวแล้วใช่ไหมเราเราแบบว่าไม่ไหวแล้วอะเราไม่เคยแล้วแล้วบ้านเราเราเคยอยู่กันแค่สองคนเสร็จแล้วก็จะมีคนป่วยมาให้เราดูแลอีกนะเราไหนจะงานแล้วไหนจะเอ่อจะต้องทำอาหารอะไรให้แล้วทำอะไรก็ไม่เคยได้ถูกใจสักทีมันมันทำให้เราอึดอัดใจมากแล้วเสร็จมาอยู่บ้านเราสามเดือนนี้น้องชายมาหาหนเดียว
ไรรู้ไหม
ทั้งทั้งที่อยู่ไม่ไกลเลยนะไม่อยู่ประมาณ เอ่อขับรถไปประมาณยี่สิบนาทีแต่ไอ้สองคนนั้นไม่เคยมาเยี่ยมไม่เคยมาแบบว่าเออ
ไม่
เสาร์อาทิตย์นี้เดี๋ยวฉันพาพาแม่ไปบ้านฉันนะถ้าพวกเธอจะได้พักผ่อนกันมั่งอะไรประเภทนี้ไม่เคยใช่ช่วงสุดท้ายนี่เขาก็จะมาเออน้องชายมารับไปเที่ยวบ้านเขา
ไม่เลย
ใช่ไหมแล้วเขาก็ เขาแม่ผัวเขาก็ไปบ่นให้ลูกชายเขาลูกชายคนเล็กเขาฟังว่าเราทำอะไร แต่เราก็ไม่ว่าอะไร เราก็นั่งคิดในใจเออจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ เราช่วยได้แค่นี้แล้วถ้าเขายังบ่นเราถ้าเขาเห็นเราไม่ดีเราก็ไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหมแต่ว่าเขาเอาเราไปเล่าให้ให้ลูกชายคนเล็กกับกับไอ้ลูกสะใภ้คนเล็กฟังตั้งแต่นั้นนะกับน้องชายเขาเนี่ยเราจะไม่ไปยุ่งกับเขาเลยเพราะว่าเป็นคนเห็นแก่ตัว
เออฟังว่า
นะอุ้ยพูดถึงเรื่องญาตินะเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีแม่ผัวหรือว่ามีแม่ผัวใจดีหรือว่ามีแม่ผัวที่อาศัยอยู่ห่างไกลไป ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะเพราะว่าจะทำให้ชีวิตของเพื่อนๆอยู่ง่ายมากขึ้น ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์เอ่อเกี่ยวกับเรื่องแม่ผัวนี่แล้วอยากจะเล่าสู่กันฟังทั้งดีทั้งร้ายยังไงก็เขียนมาเล่าสู่กันฟังได้เลยนะในคอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้ก็ต้องขอจบแค่นี้ทุกคนแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย